สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำสวนป่า การคืนผืนป่าสู่แผ่นดินไทยนะครับ เราก็พยายามทำกันทุกวิถีทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกป่าโดยหน่วยงานองค์กรของรัฐ หรือว่าเป็นองค์กรสาธารณกุศล หรือว่าหลาย ๆ องค์คาพยพที่อยู่ในประเทศของเราก็ร่วมด้วยช่วยกันในการคืนผืนป่าสู่แผ่นดินไทยนะครับ และก็ในส่วนของพวกเราเองก็เกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำสวนป่าเอกชนนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผมมานั่งคุยกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่จะบอกกล่าวเล่าสิ่งที่ดีๆ ให้คุณผู้ชมได้มีความรู้ความเข้าใจนะครับ เพื่อที่จะเป็นองค์ความรู้สำหรับใช้ในการคืนผืนป่าสู่แผ่นดินไทย สดๆร้อนๆเลยนะครับ ที่เป็นข่าวดีของผู้ที่จะทำสวนป่าเอกชนนะครับ หลังจากวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับ 2558 นะครับ ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชบัญญัติ สวนป่านะครับ ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2558 ซึ่งมีสาระก็ครอบคลุมถึงเรื่องการที่จะอำนวยความสะดวกให้เราสามารถจัดการ ทำสวนป่าเอกชนได้อย่างถูกต้อง แล้วก็เป็นแนวในการ ปฏิบัตินะครับที่ค่อนข้างที่จะไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ โดยเขาระบุไว้ว่าคำว่าสวนป่านะครับก็หมายถึงที่ดินที่ได้ขึ้นทะเบียนเพื่อการปลูก และบำรุงรักษาต้นไม้ตามบัญชีแนบท้ายนะครับ ตามบัญชีแนบท้ายก็คือตามรายการต้นไม้ที่เขาระบุเอาไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โดยเป็นที่ดินที่มีโฉนด ที่ดินที่มีหนังสือรับรองการทำประโยชน์ตามประมวลกฎหมายที่ดิน หรือที่ดินที่เกี่ยวกับการปฏิรูปที่ดินตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมที่มีหลักฐาน การอนุญาตการเช่าซื้อ หรือว่าการโอน หรือการสืบทอดทางมรดก หรือว่าการอนุญาตให้เข้าทำกินโดยมีเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ หรือเป็นที่ดินที่กำลังรอรับการเป็นโฉนดนะครับ โดยที่อาศัยตามหลักการที่เขาได้อนุญาตตามกฎหมายนะครับ เนื่องจากการที่ได้ครอบครองและเข้าทำกินที่ถูกต้องตามกฎหมาย และมีเอกสารสิทธิ์นั้นนะสามารถนำไปจดทะเบียน เป็นใบทะเบียนสวนป่าได้นะครับ เพราะว่าการจดทะเบียนนั้นนะครับต้องมีลักษณะของที่ดินที่มีความสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่ที่ดินที่ไปบุกรุกที่ดินไปจับจอง หรือว่าการเข้าไปทำกินโดยเสียภาษีดอกหญ้า อย่างเช่นพทบ5พทบ6หรืออะไรต่างๆ เหล่านั้นนะครับ ซึ่งที่ดินเหล่านั้นเนี่ยการที่จะนำไปจดทะเบียนมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหามากๆ เพราะกรรมสิทธิ์ในการครอบครองยังไม่เต็มร้อยนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ พระราชบัญญัติสวนป่านะครับ หรือพรบสวนป่าฉบับที่ 2 ว่าด้วยเรื่อง ของการจัดทำสวนป่าตามพระราชบัญญัติสวนป่าพุทธศักราช 2558 นะครับ ตรงนี้เป็น เป็นพระราชบัญญัติป้ายแดงเลยนะครับ ซึ่งได้มีการออกเป็นราชกิจจานุเบกษานะครับ ก็ทำให้หลายๆคนเขาก็สบายใจว่าการที่จะเข้าไปทำสวนป่าเอกชนบนที่ดินของตัวเองนั้น ก็ไม่ต้องเกรงกลัวว่าจะมีการเป็นเรื่องของการผิดกฎหมาย หรือว่าเป็นเรื่องที่ต้องยุ่งยากนะครับ สร้างความไม่สบายใจให้กับใครหลายๆคนนะครับ ในคลิปวิดีโอชุดนี้ผมก็มาบอกกล่าวเล่าสิ่งดีๆ ให้คุณผู้ชมได้มีความรู้ความเข้าใจนะครับ เพราะว่าในการจัดทำสวนป่านั้นนะครับ การที่ได้มีการครอบครองเข้าทำกินในที่ดินตามประมวลกฎหมายว่าด้วยเรื่องของการจัดรูปที่ดินเกษตรกรรมตามกฎหมายนี่นะครับ ก็เข้าไปทำได้นะครับ เข้าไปทำได้อย่างเต็มร้อยมีหลายคนถามผมมาเหมือนกันว่าที่ดินสปก 4-01 เนี่ยสามารถดำเนินการจดใบทะเบียนสวนป่าได้ไหมนะครับ ในพรบฉบับนี้นะครับ ฉบับพุทธศักราช 2558 เนี่ยนะครับ ก็ได้มีการบัญญัติไว้อย่างชัดเจนว่าในเรื่องของการจัดที่ดินเพื่อการครองชีพนี่ก็สามารถดำเนินการได้นะครับ นอกจากนี้นะครับสวนป่ายังหมายถึงนะครับที่ดินที่มีหนังสืออนุญาตตามกฎหมาย ว่าด้วย เรื่องของป่าสงวนแห่งชาติให้บุคคลเข้าทำประโยชน์และอยู่อาศัย หรือปลูกป่าไม้ยืนต้นภายในเขตปรับปรุง ของป่าสงวนแห่งชาติ หรือทำการบำรุงป่า หรือปลูกสร้างเป็นสวนป่าไม้ยืนต้นในเขตป่าเสื่อมโทรมหรือเป็นที่ดินที่มีใบอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยป่าไม้ให้เข้าทำสวนป่า หรือที่ดินที่ได้ดำเนินการเพื่อเข้าทำการปลูกป่าโดยส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานของรัฐอื่นๆอนุญาตนะครับ ตรงนี้ก็รวมทั้งที่ที่ เราเข้าไปเช่าทำกินจากหน่วยงานของทางราชการด้วย ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในการดำเนินการจัดทำสวนป่า ซึ่งค่อนข้างที่จะโอเพนมากๆนะครับค่อนข้างที่จะเปิดกว้าง เพื่อที่จะให้ ร่วมด้วยช่วยกันในการปลูกป่ากันเยอะๆปลูกต้นไม้กันเยอะๆให้หลายๆคนได้มองเห็นคุณค่าหลายๆคนได้ร่วมด้วยช่วยกันเป็นที่ดินของเราก็สามารถดำเนินการได้นะครับสำหรับบัญชีแนบท้ายพรบสวนป่าฉบับนี้นะครับพุทธศักราช 2558 นี้นะฉบับที่ 2 ก็ระบุไว้เช่นนะครับผมยกตัวอย่างนะครับเช่นไม้สัก ไม้พยูงไม้ประดู่บ้านไม้เคี่ยมไม้เต็งไม้ลังไม้สกุลยางนาไม้สะเดาไม้นางพญาเสือโคร่งจามจุรีมะขามป้อมหลุมพอเป็นต้นนะครับดังนั้นนะการจัดทำสวนป่าเอกชนก็มีบัญชีแนบท้ายอย่างที่ผมได้อธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังทั้งนี้นะครับไม้และของป่าที่ได้มาจากการทำสวนป่านะครับย่อมเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ที่ทำสวนป่าและผู้ทำสวนป่ามีสิทธิ์ในการทำไม้แปรรูปและเก็บหาของป่านะครับตรงนี้ก็ชัดเจนในเรื่องของการดำเนินการนะครับ เพราะว่าในการจัดทำสวนป่านั้นกรรมสิทธิ์ต่างๆในการจัดทำตรงนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปเก็บหาของป่าได้โดยส่วนแต่ในส่วนของสัตว์ที่มันเกิดขึ้นและดำรงอยู่ภายในระบบนิเวศของสวนป่าที่เราทำเอาไว้นะครับในธรรมชาตินะฮะโดยจะมีเจ้าของหรือไม่มีเจ้าของนะก็ให้ถือว่าเป็นสัตว์ป่าที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายว่าด้วยการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็น การขยายความให้คุณผู้ชมได้เข้าใจด้วยคำศัพท์ที่มันง่ายๆนะครับก็อยากให้หลายๆคนก็คลายความกังวลใจไปนะครับในการจัดทำสวนป่านะครับทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับก็รวมถึงไม้ที่ได้จากการทำสวนป่าผู้ทำสวนป่าอาจตัดนะครับหรือโค่นไม้แปรรูปค้าไม้หรือว่ามีไว้ในครอบครองและนำไม้เคลื่อนผ่านด่านป่าโดยไม่ต้องขออนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยป่าไม้นะครับและไม้จากสวนป่านะครับไม่ต้องเสีย ค่าภาคหลวงค่าบำรุงป่าค่าธรรมเนียมตามกฎหมายว่าด้วยป่าไม้และกฎหมายว่าด้วยเรื่องป่าสงวนแห่งชาติตรงนี้ก็ทำให้หลายๆคนรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะไม่ใช่ว่าปลูกลงไปแล้วนะไม่ได้ทำตามกฎหมายนะครับการจัดทำสวนป่าการทำไม้ป่าป่าไม้ประเภทกเนี่ยก็ต้องมีการจดทะเบียนให้มันถูกต้องอย่างที่ผมได้อธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังในคลิปก่อนๆนะครับที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องทำให้มันถูกต้องด้วยต้องไปขออนุญาตอย่างไรก็ในคลิปต่างๆที่ผมอธิบายไว้ก็ลองไปเปิดดูกันนะครับก็ค่อนข้างที่ขยายความอย่างชัดเจนนะครับสำหรับในพรบสวนป่านี้ก็ยังระบุด้วยอีกว่าหากผู้ทำสวนป่าผู้ใดไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับในการทำสวนป่าหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งสั่งการตามพรบนี้ให้นายทะเบียนมีอำนาจในการสั่งให้ผู้ทำสวนป่านั้นปฏิบัติให้ถูกต้องหรือจัดการแก้ไขให้ถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับก็สวนป่าที่ทำไปแล้วเนี่ยมันไม่ถูกต้องก็ต้องไปทำให้มันเรียบร้อยนะครับไม่อย่างนั้นแล้วไม้ของคุณก็จะไม้ที่ผิดกฎหมาย แน่นอนชัดเจนเลยเพราะว่าการที่ไม่มีใบทะเบียนให้กับต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยมันก็จะสร้างปัญหาในระยะยาวในภายภาคหน้านะครับเวลาจะขายจะอะไรประมาณแบบนี้มันต้องมีเอกสารที่ระบุทั้งต้นทางและปลายทางนะครับสำหรับในกรณีที่ผู้ทำสวนป่าไม่ได้บัตรหรือจัดการแก้ไขให้มันถูกต้องตามคำสั่งของนายทะเบียนนะครับตรงนี้นะครับในภายในระยะเวลา ที่กำหนดเนี่ยนะครับ ก็จะให้ จัดการแก้ไขถูกต้องโดยให้นายทะเบียนมีอำนาจสั่งเพิกถอนถ้าหากไม่ปฏิบัติตามนะครับซึ่งการขึ้นทะเบียนเป็นสวนป่าเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ปฏิบัติตามก็นายทะเบียนก็มีอำนาจในการสั่งเพิกถอนได้นะครับโดยผู้ทำสวนป่าผู้ใดถูกเพิกถอนหนังสือไปออกไปแล้วเนี่ยนะครับไม่มีสิทธิ์นำที่ดินแปลงนั้นมายื่นคำขอเป็นที่ดินสวนป่าเว้นแต่ในระยะเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับ ไม่น้อยกว่า3ปีนับตั้งแต่วันที่ถูกเพิกถอนก็คือหมายความว่าถ้าเขาเพิกถอนไปแล้วนะครับต้องรอไปอีก3ปีนะฮะพูดง่ายๆก็เป็นลักษณะของสูญญากาศไปเลยที่ดินแปลงนั้นก็ไม่สามารถทำใบทะเบียนสวนป่าได้นะครับที่ผมอธิบายคุณผู้ชมได้ฟังนี้นะครับก็เป็นคำที่ผมได้ประมวลออกมาเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการหารายละเอียดเพิ่มเติมในคำศัพท์ของกฎหมายก็เข้าไปดูที่พรบสวนป่าฉบับที่2พุทธศักราช2558นะครับฉบับเต็มนะครับตรงนั้นก็จะมีไว้ให้คุณผู้ชมได้ อ่านได้ทำความเข้าใจซึ่งมันก็จะลงลึกไปอีกแต่ที่ผมอธิบายคุณผู้ชมในคลิปนี้ก็จะเป็นลักษณะที่คร่าวๆนะครับแต่ในส่วนของการที่เราจะไปขอขึ้นทะเบียนนั้นนะครับก็มีกฎหมายออกมาอีกฉบับหนึ่งนะครับเป็น พระราชบัญญัตินะครับการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการพุทธศักราช 2558 นะครับตรงนี้ก็จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 21 นะกรกฎาคม 2558 นี้ตรงนี้ก็เปิดช่องในเรื่องของการฟ้อง ทางวินัยและทางแพ่งนะครับของประชาชนต่อหน่วยงานของทางราชการในการดึงเรื่องในการพูดจาไม่เพราะขี้เกียจหรือว่าบังคับ หรือว่า มีการกุศโลบายดึงเรื่องให้เรื่องของเรามันล่าช้าอะไรประมาณแบบนี้นะครับโดยกฎหมายฉบับนี้ก็จะเริ่มใช้วันที่ 21 กรกฎาคม 2558 ดังนั้นนะคุณผู้ชมเวลาที่เราจะไปจดทะเบียนสวนป่านะครับเราก็จะมีตรงนี้นะครับในเรื่องของพระราชบัญญัตินะครับว่าในเรื่องการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการพุทธศักราช 2558 เนี่ยก็เป็นตัวบังคับเอาไว้ว่าถ้าหน่วยงานไม่ยอมรับจดนะครับซึ่งเขาบัญญัติเอาไว้ในพระราชบัญญัติแล้วนั้นก็ทางหน่วยงานเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะถูกฟ้องทางวินัยและทางแพ่งนะครับเผลอๆในกรณีของความเสียหายที่เกิดขึ้นรวมทั้งมาตรา 157 ในการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สบายใจได้นะครับเวลาไปขอจดทะเบียนใบทะเบียนสวนป่านั้นนะครับถ้าหากเจ้าหน้าที่ที่มีความ ถ้าเขามีหน้าที่ที่ในการดำเนินการให้เราตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะต้องปฏิบัติให้เรานะครับโดยเฉพาะนะครับในมาตรา3นะฉบับนี้พรบฉบับนี้ก็ได้ ใช้บังคับ กับเรื่องของการอนุมัตินะครับการจดทะเบียนหรือการแจ้งที่มีกฎหมายหรือว่าตัวบทกฎหมายรองรับในการขออนุญาตการจดทะเบียนหรือเป็นเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำให้มันถูกต้องโดยเขาก็ระบุเอาไว้ว่าการกระทำใดๆที่จะต้องไปจดทะเบียนเนี่ยเวลาเราไปยื่นคำร้องหรือว่าไปดำเนินเดินเรื่องแล้วเนี่ยหากมีการ ดึงเรื่องหรือว่าถ่วงเวลาซึ่งในกฎหมายเขาจะระบุไว้เลยว่าขั้นตอนนี้ใช้เวลากี่วันกี่วันกี่วันตรงนี้มันจะมีอยู่อย่างชัดเจนเลยแต่ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เขา ล่าช้าตรงนี้นะครับ เราก็จะมีกฎหมายตัวนี้ในการบังคับนะครับฟ้องทางวินัยและทางแพ่งดังนั้นก็เป็นที่ร้อนๆหนาวๆแก่ทางหน่วยงานของทางราชการเลยนะครับก็จะได้รู้เอาไว้เพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยการไปดึงเรื่องทำให้เขาเสียเวลาตรงนี้เนี่ยเกิดความเสียหายกฎหมายตัวนี้ก็ออกมารองรับเพื่อที่จะจัดการกับเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีความเอาใจใส่ในหน้าที่การงานก็ค่อนข้างดีต่อประชาชนนะครับคุณผู้ชมนะครับในส่วนของ มาตรา 4นะครับเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยนะครับจะต้องปฏิบัติ ให้มัน ถูกต้องนะครับก็ต้องไปศึกษากระบวนการขั้นตอนในหน้าที่ที่ตัวเองต้องปฏิบัตินะครับในการจัดทำสวนป่านั้นนะครับมันมีวิธีการของที่ต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับเราก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนจริงๆแล้วประชาชนก็ไม่อยากทำผิดกฎหมายนะครับแต่ใน ลักษณะสิทธิอันพึงมีพึงได้ของประชาชนเนี่ยก็อย่างน้อยๆเนี่ยกฎหมายฉบับนี้ก็ออกมาเป็นตัวค้ำคอของข้าราชการไว้ว่าโอเคถ้าคุณไม่ทำแล้วคุณปฏิเสธการทำเนี่ยคุณก็มีความผิดตามกฎหมายนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับในแต่ละหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องการจดทะเบียนใดๆก็ตามนะก็จะต้องมีแนวทางในการปฏิบัติก็คือจัดทำเป็นคู่มือจัดทำเป็นวิธีการปฏิบัตินะครับระยะเวลาการปฏิบัตินะการขออนุญาตต่างๆเนี่ยให้มันถูกต้องเนี่ยเขาก็จะทำเป็น ลักษณะเป็นหนังสือนะครับเพื่อที่จะ อธิบายนะครับให้ผู้ที่เข้าไปจดทะเบียนได้มีความเข้าใจนะครับในการดำเนินการให้แล้วเสร็จนะเขาจะจัดทำเป็นคู่มือนะครับในการดำเนินการเอาไว้ให้ว่าขั้นตอนนี้กี่วันกี่วันจดยังไงจดกับใครมีเอกสารอะไรบ้างอะไรประมาณแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในการจัดทำสวนป่าเอกชนนะครับเท่าที่ผมได้พูดมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในบน YouTube เนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ทุกอย่างก็ผมก็คิดว่าก็ไม่เสียหลายนะครับก็ได้รับการตอบสนองถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มาจากตรงจุดที่ผมขึ้น YouTube หรือว่าผมนำเสนอแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่หน่วยงานของรัฐนะครับรัฐบาลได้มองเห็นนะฮะคุณค่าของการจัดทำสวนป่าเอกชนซึ่งเราท่านๆก็อยากจะทำกันอยากจะปลูกกันแต่ความรู้ความเข้าใจไม่มีตรงนี้หน่วยงานของรัฐก็ต้องปฏิบัติให้เราอย่างคุ้มค่ากับเงินภาษีที่เราเสียไป คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผมอธิบายคุณผู้ชมและมาคุยกับคุณผู้ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องสิ่งที่ดีๆนะครับอัปเดตล่าสุดป้ายแดงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบสวนป่าฉบับที่2พุทธศักราช2558 หรือว่าพระราชบัญญัติ เกี่ยวกับเรื่องการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการพุทธศักราช 2558 ซึ่งจะบังคับใช้ในวันที่ 21 กรกฎาคม 2558 นี้ก็ให้คุณผู้ชมสบายใจได้ว่าการจดทะเบียนสวนป่านะครับขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ข้าราชการที่มีหน้าที่จะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับพบกับคุณผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้เราจะสรรหาสิ่งดีๆเนื้อหาสาระดีๆมานำเสนอแก่คุณผู้ชมเพื่อร่วมด้วยช่วยกันในการคืนผืนป่าสู่แผ่นดินไทยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมไก่พิษณุโลกนะครับก็ขอพบกับคุณผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับสนใจกล้าพันไม้นะครับในการปลูกป่าทดแทนในการปลูกป่าในการคืนผืนป่าสู่แผ่นดินไทยของเราไม่ว่าจะเป็นสวนป่าเอกชนสวนป่าที่เอาไปปลูกเพื่อการสาธารณะต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสักประดู่มะค่าพยุงตะเคียนยางนามะฮอกกานีกฤษณากฐินเทพาแคนาสะเดาชิงชันนนทรีก็ กลิ้งคลางหากันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับทิ้งท้ายด้วยเบอร์โทรของเรานะครับ 0812839267 นะครับและอีกเบอร์นึงนะครับ 0954654546 ครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ผมพบคุณผู้ชมแค่นี้ก่อนครับคลิปนี้สวัสดีครับ